ห้า อาหารไทยโบราณที่แทบจะหากินไม่ได้แล้ว เตรียมลิ้นของคุณให้พร้อม เพราะเราจะพาย้อนเวลาไปชิมรสชาติแห่งอดีตกับอาหาร ห้า ไทยโบราณที่หาทานยากจนคนรุ่นใหม่แทบไม่รู้จัก อันดับที่ ห้า ชื่อเหมือนลิเกพระรามลงสงหรือข้าวพระราม อาหารจานเดียวที่เกือบสาบสูญมันคือข้าวสวยร้อนๆโปะด้วยผักบุ้งลวกราดด้วยน้ำแกงข้นๆรสชาติคล้ายน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะแต่กลมกล่อมกว่าใครเจอร้านไหนขายต้องรีบพุ่งตัวไปกินด่วน อันดับที่ สี่ อาหารว่างชื่อแปลกม้าห่อไม่ใช่เนื้อม้าแต่มันคือผลไม้รสเปรี้ยวอย่างสับปะรดหรือส้มตัดรสด้วยไส้หวานเค็มที่ทำจากหมูสับและถั่วลิสง เป็นของว่างคลายร้อนของชาววังในสมัยก่อน รสชาติเปรี้ยวหวานมันเค็มระเบิดในคำเดียว อันดับที่ สาม หอมรันจวนใจสมชื่อ แกงรันจวนเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ ห้า จากภูมิปัญญาการนำน้ำพริกกะปิถ้วยมาปรุงรสใหม่กับเนื้อวัวจนได้แกงที่มีกลิ่นหอมกะปิเป็นเอกลักษณ์เผ็ดร้อนสดชื่น เป็นเมนูที่เปลี่ยนของเหลือให้เป็นอาหารชาววังระดับ masterpiece อันดับที่ สอง แตงว่ากุ้งดูเผินๆเหมือนผ้ากุ้งแต่มันซับซ้อนกว่านั้นมันคือเครื่องจิ้มโบราณที่ใช้กุ้งย่างหรือลวกปรุงรสด้วยตะไคร้ขิงและน้ำมะขามเปียกรสชาติผู้ดีนุ่มลึกและหากินยากมากเพราะวิธีทำต้องพิถีพิถันสุดๆ และอันดับที่ หนึ่ง แกงโบราณที่หายากระดับ rare item แกงสิงหน แกงกะทิที่ได้รับอิทธิพลจากลังกาตั้งแต่สมัยรสองใส่เครื่องเทศแห้งหมูสามชั้น และที่สำคัญคือต้องใส่ผักชีลาวและใบเตยลงไปเคี่ยวรสชาติเค็มมันหอมเครื่องเทศนุ่มนวลเป็นรสชาติที่ร้านอาหารทั่วไปแทบไม่ได้ทำขายอีกแล้ว และนี่คือ ห้า อาหารไทยโบราณที่แทบจะหากินไม่ได้เพื่อนๆล่ะเคยคุ้นชื่ออาหารเหล่านี้บ้างไหมครับหรือใครเคยลิ้มรสชาติคอมเมนต์แชร์ไว้ได้นะครับ